สวัสดีครับพบกับรายการเอิร์ธครัวใหญ่
<laughs> นี่คิดท่ามาแล้วใช่ไหม EP นี้
ใช่
เป็นท่าที่แบบต้องใช้พื้นที่เยอะมากเลย มีคนไปยืนข้างเธอได้ไหมเนี่ย
ใช่ ห้ามเรียงข้างเลยเป็นการเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่
อีกสักรอบสิ อีกสักรอบสิ
พอแล้ว
<laughs> วันนี้ EP 2เราจะทำอะไรดี
ใช่ EP 2 เราก็มีเชฟรับเชิญอีกแล้วครับ
เราไม่คิดจะทำเองเลยใช่ไหม
เราไม่คิดจะทำเองเลยเราอาศัยใบบุญคนอื่นเขาหมดเลยครับ
แล้วเค้กไม่ใช่แขกรับเชิญของเราคือใครครับ
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนครับ daddy ของชลลี่
นั่นก็คือ นี่
เชฟผู้ยิ่งใหญ่
เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะเพราะว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของบ้านนี้นะฮะวันนี้ป้าจะทำอะไรให้กิน
สวัสดีครับ เมนูที่อยากจะเสนอ EP นี้อยากให้ลองทำดูแล้วก็ให้เชฟเขาทำแล้วเป็นด้วย
ว่าเชฟเลยเหรอ เรียกเอิร์ธว่าเชฟเลยเหรอ
เชฟเลย
เชฟเอิร์ธ
อนาคตก็ต้องเป็นเชฟทำอาหารให้ลูกสาวกินอยู่แล้ว
ครับ
<coughs> เพราะมีโจทย์คือเดี๋ยวจะให้โจทย์ไปนะเป็นเมนูที่ให้โจทย์นี้คือเราจะทำแกงเขียวหวานเนื้อ นะครับสูตรของพ่อโอเคนะ
โอเค
แล้วพ่อให้โจทย์ไปก็ไปจัดการตามนี้นะโอเค
ไหน
ไปช้อปปิ้งเหรอครับ
ใช่ก็คือ
ไปหามา วัตถุดิบตามนี้
โอเค ไปกันจ้า
และนี่ก็จะเสริม mission ให้เอิร์ธอีกนิดนึงนะคะ ก็คือว่า ใบวัตถุดิบที่พ่อให้มา ชวนจะไม่ช่วยเลือกเลยนะ ก็ดูว่าเขาจะสามารถหาวัตถุดิบเจอไหม รู้ไหมว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็ซื้อมาถูกต้องไหม ซึ่งชวนจะไม่บอกเลยตามถ่ายอย่างเดียวนะคะ เราไปดูกันว่าเอิร์ธจะซื้อของมาครบและถูกต้องไหม
มีแต่พริกมีแต่พริก อ๋อมะเขือพวง นี่อันนี้ไง เราต้องซื้อเยอะแค่ไหน ฮะ
กะปริมาณเอาดิ พอแล้ววันนี้ให้เธอแบบโซโล่เลย ทำอะไรอะบีบเหรอ
ดูอ่อนชอบลูกอ่อน
อ๋อชอบลูกอ่อนๆต้องเลือกยังไงลูกอ่อนๆเอาเหรอ
ก็นิ่มไง ไอ้บื้อ
อันนี้ อย่างแรกได้อะไรมา
มะเขือพวงมะเขือพวงมะเขือพวง ไปซื้อผิดเหรอ อะไรอ่ะ กลัวแล้ว มีโหระพาให้ด้วยนะ
เอาพ่อสั่งเลยเหรอ
ใช่พอสั่งพอสั่ง
พริกขี้หนูสวนเหรอนี่ก็ อันนี้ขายไงถุงละเท่าไหร่ ใบมะกรูดอย่างหนึ่งใบมะกรูด ใบมะกรูดใบมะกรูด นี่ว่า เป็นไงไม่มีใบมะกรูดเปล่า มีใบมะกรูดอย่างเดียวไหมครับ ไม่ใช่ งั้นเอาเท่านี้ครับ
เนื้อติดมัน เอาเท่าไหร่ครึ่งโลป่ะนะ โลหนึ่ง โลหนึ่งครับโลหนึ่ง
นี่โล2 ขีด เป็น264 บาท โอเค
ครับผม
ไปหามะเขือเปราะกัน
1 2 3 1 2 3มาตั้งเท่ากัน736 3 6 36โอเค1 2 3 4 5 6 7โอเค
ครบป่ะโอเค
ครบ น้ำปลา กะทิ น้ำปลากะทิน้ำปลากะทิน้ำปลากะทิ อ๋อต้องมีพวกพริกแกงด้วยมั้ย
มีหลายยี่ห้อไปอีก
หลายยี่ห้อที่มันถูกกว่าดีเลย หลายแบรนด์นี่แหละ
อ๋อนี่ที่นี้อร่อย
จริงเหรอ
นี่ใต้เชฟอะ มันหอม ว่าจะไม่บอกแล้วเราต้องเลือกสักหน่อยแล้ววะ
กะปิด้วยใช่ปะไม่ใช่กะปิกะทิ
พ่อครับพ่อเจ้ากะปิใส่แกงเขียวหวานครับ
กะทิกะทิกะทิ ร้านนี้ต้องมีพริกแกงเนี่ย ต้องมีอยู่แล้วประมาณนี้แหละ
ทำไมเธอถึงเลือกจะถามฉันฉันดูเป็นแม่ค้าเหรอ
ก็ไม่อยากถามแม่ค้าเดี๋ยวมันดูแบบว่า
ทำไมถึงไม่อยากถามแม่ค้า
เดี๋ยวดูไม่เนียนไง
ดูไม่เนียนอะไรตัวต้องการเนียนอะไร
เราต้องการความชำนาญในการซื้อสินค้า
อ๋อต้องการความชำนาญเลยไม่อยากถามแม่ค้า
ไม่ได้ชำนาญอะไรเลย
ถึงว่า หาของใหญ่เลย
มีพริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดนะครับนี่เอาพริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกแกงเผ็ดเอานิดเดียวนะ มีอยู่ไหม เอาเยอะขีดนึง เขียวหวานนี่เอาขีดหนึ่งแล้วก็พริกแกงเผ็ดอ่ะแล้วที่ต้องขีดหนึ่งไหม ขีดหนึ่งขีดหนึ่ง
อยากได้กะทิ
อยากได้ อยากได้อะไรนะ
อ๋อนี่ไง เยอะไหมอะ เยอะไปเปล่า นี่ไงกลาง
โอเค
ๆอร่อยดี
ไม่รู้จะเอาเล็กหรือใหญ่เอากลางไว้ก่อน
ขอโทษเชฟเอียนนะที่ไม่ได้ซื้อ
เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
115 บาท
115 บาท
น้ำปลา45กะทิ40พริกแกงสองอย่าง เท่าไหร่ครับ เปล่ามะเขือพวงนะครับ มะเขือเปราะ ไอ้ มะเขือพวงมะเขือพวงพูดผิด โทษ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 
ไอ้ขาวอีหยังวะก็อยู่หน้ามึงอะ
แล้วก็พริกชี้ฟ้า บอกว่าช้อปปิ้งครั้งแรกมันก็จะเขินๆแบบนี้เลย
หรอ
มันก็จะแบบ
อันไหนดีวะไม่กล้าถามด้วยอยากจะดูชำนาญ
ไม่กล้าถาม ใช่เดี๋ยวเราดูไม่ชำนาญ ใบมะกรูดนี่ไม่มีขายแยกเหรอครับ อ๋อเยี่ยม ประมาณมันขายยังไงอะครับ
ซื้อของครั้งแรกเนาะ อ๋อ
เอาสัก10 บาทแล้วกันครับ
ให้ของให้5 บาทเองอ่ะโอ้น้องใจดีมากขอบคุณค่ะ
ขออภัยที่เลิกลักครับ
ครบยัง
ครบแล้ว
อ่ะไป
ครบแล้ว
เย้
เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับ
เตรียมนี้ก่อนเลยครับ เตรียมกระทะเปิดกระทะ เปิดไฟ กลางๆนะครับ เปิดไฟกลางอันนี้ที่เราให้เขาเริ่มแรกอันนี้คือขั้นตอนคือเราจะเอาเนื้อมารวนก่อน เนื้อที่กะทิใส่เลยครับ ประมาณสักครึ่งหนึ่งครึ่งกล่อง ครึ่งกล่องครับ นี่คือหัวกะทินะ เป็นกะทิกล่อง ใส่ไปเลยครับ
โอ้ไฟมันแรงมาก
กระทะร้อนโคตรไวเลย
มีไฟน้อย เอาพอโอเค อันนี้คือขั้นตอนในการรวนเนื้อก่อนนะครับเพราะว่านั่น
โชว์กล้องไว้
เดี๋ยวก็
นะครับ
คุณเอิร์ธหั่นเนื้อใหญ่มากครับ
พอดีคำนะครับ
โอ้เกินคำครับ
พอดีคำโต
โอเคประมาณนี้นะครับเนื้อเนี่ยเราได้ประมาณนี้นะครับออกมีเนียนเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ปิดไฟแล้วก็
มีเนียนมีเนียน
โอเคงั้นปิดไฟแล้วก็เอาเนื้อขึ้นนะฮะเอาเนื้อขึ้น
เอาเนื้อขึ้นไปเลยตัวขึ้นชั้นสองไปเลย ไปเอาไปเอาเนื้อขึ้นเอาเนื้อขึ้นไปเลย
เอาไปตอนนี้หลังจากรวนเนื้อแล้วเนื้อก็จะแยกไว้ตอนนี้เราพักไปแล้วตอนนี้เราก็จะตอนนี้การทำเอาพริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดเนี่ยเอามาคั่วก่อนเราก็เตรียม ภาชนะที่จะต้องทำนะฮะอันนี้เอาเติมน้ำมันไปนิดนึง ในการนี้นั่นเอาเปิดไฟ
เต็มถังแล้วครับ
มากครับนิดนึงนิดนึงเพื่อ การ
ต้องเปิดไฟไหม
เปิดดิเปิด เทเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็มาทำการผัดพริกแกงก่อนนะครับให้เข้ากันนะครับ พริกคือผัดที่นี้นะคือต้องการให้มันพริกมันแตกออกมาแล้วมันก็จะหอมเราคั่วไปพักหนึ่ง
ใส่แล้วนะครับ
ใส่เลยลูกใส่มะเขือเปราะเลยใส่เข้าไปเลยใส่ไปเลย ต้องรีรอ แล้วก็อยู่ที่คนชอบด้วยนะถ้าคุณต้องการนิ่มคุณก็เคี่ยวให้มันนานหน่อยแต่ถ้าเกิดต้องการแบบกรอบกรอบหน่อยนะบางคนอาจจะชอบกรอบๆก็ดูจากปริมาณจากผิวเนี้ยแล้วน้ำเคี่ยวมากๆไปมันก็จะดำเนาะครับโอเคงั้นโอเคตามด้วยมะเขือพวงเลยลูก
พวงครับ
เทเข้าไปเลย
มันอร่อยแล้วแหละมันแซ่บแล้วแต่ว่ามันแบบ
ยังไม่กรอบ
กลมกล่อมอีกหน่อย นะฮะคุณผู้ชม
เป็นอาจารย์ยิ่งเอิร์ธเหรอครับ
อาจารย์ อิงโซ
โอ้ โอเค โอเคได้ละงั้น
โอเคใส่น้ำหน่อยนะครับ
น้ำเปล่านี่คือน้ำเปล่านะครับ เติมเข้าไปหน่อย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า ใส่ไปเลย หมดถ้วยเลยลูก นั่นแหละ ตามด้วยเนื้อ
เนื้อ เอาไว้ใส่เนื้อลงไปเลย
ที่เรารวนไว้เป็นไงครับชิ้นเนื้อมันน่ากินมากเลยเพราะมันติดมัน กินทั้งหมู่บ้านจริงนะเนี่ยหม้อเนี้ย ส่วนวัตถุดิบที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้เราใส่เข้าไปเลย
แวบ
ตอนนี้เอามะกรูดครับมะกรูดใส่เข้าไป มะกรูดใส่เข้าไป
ใส่เลยนะครับ
ใส่เลยครับใส่เลย นี่ครับ นี่ แล้วพริกขี้หนูสวนเนี่ยไว้ตอนหลัง ใบโหระพาเทลงไปเลยลูกเทลงไปเลย โอ้โห พริกจินดา ใส่เลยครับพริกใส่นี่ครับใส่ไปเลย โอ้โห
โอ้โห
หน้าตาดีพริกสวนไว้ที่หลังครับพริกสวนไว้ที่หลังตอนนี้
โอ้น่ากินเวอร์
โอเค ตอนนี้ลูกลองคลุกเลยคลุก เกลี่ยเลยเกลี่ยเลยเกลี่ยไอ้พวกใบโหระพากับพริกนะเกลี่ยไปเลยโอเค
จริง
อาทิตย์ที่เหลือนะเทเลยครับเทบนหน้านี่เลย เทเลยครับเทเลยไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
เทบนหน้าเลยเท บนหน้า
ไม่ใช่
เทเลยลูกเทเลยแต่งความสวยเลยลูก
อ๋อ
นี่ครับ
เออ
นี่คือสูตรพ่อนะครับมันจะทำให้แกงเขียวหวานหม้อนี้มีความกลมกล่อมและหอมอร่อย นี่กะทิสดนะครับเป็นไง
ครับ
โอเค
กะทิล้วนนะฮะ
กะทิล้วน
เพราะว่าน้ำใส่นิดเดียว
ใช่ครับ พริกขี้หนูสวนลูกโรยเลย ใส่ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆถ้าใครชอบแบบให้มันมีกลิ่นนั่นน่ะ มันก็นั่นได้อยู่เพราะว่าพริกขี้หนูสวนเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มรสให้แบบหอม
บ้านเราชอบลูกโดดอะครับ
บางคนก็เรียกลูกโดด
อืม
ถ้าพอโดด
โอเค
พ่อโดดอะ
เป็นว่า เขียวหวานเนื้อหม้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับในหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
อืมนี่ ขอดูหน่อย close up หน่อยครับนี่เป็นไงล่ะทุกคน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงเขียวหวานเนื้อสูตรเด็ดของเตี่ยไม่ใช่ของฟ้า สุดยอดครับ น่ากินสุดๆดูดิครับ
อ่า ครับครับดูแล้วครับดูหลายรอบแล้วครับ
หอมชิว
อืม
ครับผมโอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้งงงงงงงกดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะให้กับเอิร์ธด้วยนะครับกับรายการนี้ถ้าอยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็กดติดตามด้วยนะผู้ติดตามจะได้ถึง1,000เร็วๆนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย
พบกับรายการเอิร์ธ
อ๋อ
ครัวใหญ่
นี่ ไม่มีมือทำ
โอเค โอเคเจอกัน EP หน้า
แล้วก็รายการเอิร์ธครัวใหญ่ เจอกัน EP หน้าครับผมใครเป็นแขกรับเชิญต่อไปมาดูกัน
มันไม่ควรมีแผนแล้วนะ
จะแขกรับเชิญทุกคลิปเลยอ่ะ
เอาก็เผื่อมี
โอเคโอเค
ไป
เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ